สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นมีหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมในเส้นทางของข่าวการเมืองนั้นและก็ตอนนี้กลุ่มราษฎรอีกคนหนึ่งที่โดนรวบไปแล้วนั้นก็คือจัสตินหรือว่าชูเกียรตินะครับท่านโดยผิดม.112 ฝากขังศาลวันนี้ครับโดยหลังจากที่เปิดตัวมาอย่างเนิ่นนานนะครับท่านผู้ชมของคุณชูเกียรตินี้นะครับท่านหรือว่าจัสตินเมืองไทยตอนนี้ก็สอที่โดนฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเมื่อกี้มันสลุดสลวนไปนะครับท่านโดยจัสตินผิดม.112 แต่เจ้าตัวไม่ยินยอมถูกใส่กุญแจมือนอนห้องขังตำรวจเตรียมคุมตัวฝากขังรัชดาวันนี้ครับท่านโดยไม่ได้พาตัวไปที่ศาลแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นการฟังคำสั่งศาลผ่าน video conference โดยศาลก็ได้รับฝากขังแล้วก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่าโดยตอนที่ผมมาแถลงเรียนขายอยู่นี้ข่าวล่าสุดยังไม่ได้แจ้งเข้ามาส่วน วันที่ 24 มีนาคมนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะมีม็อบนะครับท่านจากกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนั้นก็ต้องจับตามองว่าจะมีสถานการณ์อะไรหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจและก็ควบคู่มาพร้อมๆกันครับท่านโดยวันที่ 25 มีนาคมนี้นั้นก็จะมีการนำตัวของกลุ่มราษฎรที่ไปประกาศอะไรสักอย่างหน้า สถานทูตเยอรมันนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยน่าจะเป็นการฝากขังเยอะที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจในคดี อาญามาตรา 112 แต่อันนี้ครับท่านจากมติชนออนไลน์ส่งเข้ามาโดยอัยการเลื่อนนัดฟังคำสั่งของน้องมายด์ ภัสราวลีนะครับท่านผู้ชมอ่านแถลงการกับพวกหน้าสถานทูตเยอรมันครับท่านโดยหลังจากที่ผมเข้าไปอ่านแล้วนั้น โดยน้องมายพร้อมพวกรวม 13 คนซึ่งถูกกล่าวหาผิดมาตรา 112 แล้วก็ 116 กรณีการชุมนุมหน้าสถานทูตเยอรมนีเมื่อ 26 ตุลา 63 ครับท่านโดยทนายความนายกฤษดานุจรัตน์ ก็ได้เปิดเผยว่าวันที่ 25 มีนาคมนี้ทางผู้ต้องหาทุกคนจะต้องไปรายงานตัวตามคำสั่งของพนักงานอัยการแต่จากการประสานทราบว่าพนักงานอัยการยังพิจารณาสำนวนไม่แล้วเสร็จนะครับท่านผู้ชมจึงอาจจะมีการเลื่อนไปครับท่านส่วนจะนัดอีกครั้งเมื่อไหร่นั้นต้องฟังคำตอบวันที่ 25 มีนาคมนี้ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าจะมีการมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า แล้วก็ฝากขังอะไรไปนั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆคือหลังจากที่เมื่อวานนั้นมีการแบน MK อย่างมากมายกันเลยทีเดียวนั้นก็ส่งผลให้พวกสลิ่มลอดช่องนั้นเกิดอาการดิ้นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมส่วนไอตัวนี้ก็มาอีกแล้วโดยมติชนออนไลน์ส่งเข้ามา โดย นายกิ๊กเกียรติเจริญอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นสลิ่มเนี่ยโพสต์ชัด ใครไม่กินกูกิน MK แชร์เรื่องราวจากสาว MK นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องเป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านโดยตอนนี้สลิ่มเริ่มจะออกมาดิ้นพลาดแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจ โดยใครไม่กินกูกิน MK เรื่องของมึงนะครับก็ไม่เกี่ยวกับผมก็ต้องข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านโดยอัปเดตกทมสักหน่อยวันนี้การตรวจเชิงรุกคลัสเตอร์ตลาดบางแคพบผู้ติดเชื้อเยอะอย่างเหลือเกินนะครับท่าน419รายกันเลยทีเดียวโดยแจ้งเข้ามาวันนี้นี่เลย23มีนาคม อะไรกันวะเนี่ย419คนแล้วก็มีแพมพำเข้ามาแล้วว่าสงกรานต์นี้นั้นได้มีหมอคนหนึ่งอาจจะเสนอไปว่าจะไม่ให้มีการเล่นน้ำสงกรานต์อะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมหรือว่ารดน้ำดำหัวอะไรสักอย่างนี้ก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมมันต้องจ้องก่อน ตอนนี้นั้นเทพไท เสนพงศ์ครับท่านมาแล้วเว้ยฟิตแล้วเว้ยสตาร์ทติดแล้วตอนนี้โดยสิระเจนจาคะครับท่านฟังอยู่อย่ายิ้มฟังข่าวด้วยโดยเทพไทเหน็บแรงสิระจะคุยกับเจ้าของบ้านไม่สนใจเสียงเห่าเสียงหอนนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วโดยเสียงเห่าเสียงหอนที่ว่านั้นถ้าเป็นแถวบ้านผมนั้นเขาจะเรียกว่าสุนัขนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดภาษาบ้านๆนั้นเขาเรียกว่าหมาอมตีนใช่ไหมวะอ๋อหมาอย่างเดียวแต่อันนี้เทพไทเหน็บแรงสิจ๊ะจะคุยกับเจ้าของบ้านไม่สนเสียงเห่าตายแล้วตายแล้วโดยเทพไท เสนพงศ์โพสต์เหน็บแรงสิระจะคุยกับเจ้าของบ้านไม่สนใจเสียงเห่าหอนของหมาหน้าบ้านครับท่านอะไรกันวะเนี่ยโดยเทพไทได้บอกว่าแต่ก่อนนั้นก็ได้มีปัญหากันมาทีนึงแล้วจนมาขอหย่าศึกกันก็คิดว่าจะไม่มาต่อแยอีกแล้วนั้นโดยขอเรียนทราบว่าผมเป็นนักการเมืองอาชีพไม่ว่าจะเป็นสสหรือไม่ก็ตามสามารถใช้สิทธิประชาชนไทยแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ข้อเสนอทางการเมืองของผมไม่ได้พาดพิงใครให้รับความเสียหายถ้าเห็นว่าเป็นข้อเสนอที่ดีอะไรต่างๆนานานั้นโดยเทพไทกล่าวตอนหนึ่งยึดตามคำโบราณที่บอกว่าอย่าถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมาจะเปล่าประโยชน์อุ้ยทำไมพูดเรื่องจริงแบบนี้ได้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยผมจะทำหน้าที่นักการเมืองนอกสภาแสดงความเห็นทางการเมืองต่อไปถ้ามีประเด็นใดที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ขอให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบนำไปพิจารณาผมจะไม่ถือสาคนที่ออกมาก่อกวนเพื่อสร้างข่าวรายวันนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเกาะกระแส อมส้นตีนหรือเปล่านั้นก็ไม่มีแบบนี้ไม่ได้เขียนมาแบบนี้โดยเพื่อ สร้างข่าวรายวันเพราะผมรู้ตัวดีว่าจะคุยกับเจ้าของบ้านโดยไม่สนใจเสียงเห่าเสียงหอนของหมาหรือว่าสุนัขนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นภาษาสุภาพนั้น ที่เห่าอยู่หน้าบ้านฝากเจ้าของบ้านดูแลหมาให้ดีถ้าเห่าเพราะหิวแสงก็ต้องหาอาหารเม็ดยัดปากนะครับท่านหนูตายแล้ววันนี้มันเรื่องจริงนะเว้ยเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเห่าเพราะสันดานหมาก็ต้องหาตะกร้อมาครอบปากด้วยครับท่าน เรื่องจริงอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวโดยตามหลักยึดการโบราณอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับจ้องอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นเทพไท เสนพงศ์ตอนที่ยังเป็นสสอยู่นั้นได้ออกมาบอกกับนายสิระว่า มึงอย่าเพิ่งตายใช่ไหมวะอ๋อบอกว่าจะคุยกับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนั้นไอ้พวกทหารเลวแดดเดียวทหารเลวหน้าค่ายอะไรนั้น อย่ามาแสลนหาเสนอหน้าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็เห็นด้วย หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองนั่นก็แล้วแต่ที่แน่ๆม็อบปัดฝุ่นตั้งเวทีปราศัยชุมนุม 24 มีนาคมนี้ซึ่งก็หมายถึงวันพรุ่งนี้นั้นเตรียมพบกับม็อบมีเวทีมีปราศัยพร้อมดูแลความปลอดภัยผู้ชุมนุมนะครับท่านโดยม็อบเตรียมตั้งเวทีปราศัยพร้อมการดูแลผู้ชุมนุม 24 มีนาคมนี้โดยวันนี้เลยผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมโพสต์ข้อความระบุถึง วันที่ 24 มีนาคมให้สะพายกระเป๋าแล้วผูกเชือกรองเท้าแน่นๆเตรียมพบกับม็อบมีเวทีมีปราศัยพร้อมมีการดูแลความปลอดภัยผู้ชุมนุมโปรดติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับท่านก็ไม่ทราบว่าตอนนี้นั้นอาจจะเป็นการสกัดแล้วหรือเปล่านั้นเพราะว่าตอนนี้นายชูเกียรตินะครับท่านผู้ชมหรือว่าจัสตินไทยแลนด์นั้นก็โดนไปเรียบร้อยแล้วครับก็ อันนี้อะไรวะเนี่ยจากไทยรัฐโดยจัสตินไม่เครียดโดนคดี112ปฏิเสธทุกข้อหาตำรวจ video conference ฝากขังครับท่านก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าตอนนี้นั้น video conference ฝากขังนั้น เรียบร้อยเป็นทางการแล้วครับท่านแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ถ้าเกิดไม่ได้รับการประกันตัวนั้นก็จะต้องโดนส่งไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาเรื่อยๆโดยตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแล้วเท่าไหร่หรือไม่นั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมโดยแพมๆเข้ามาหลังจากที่เมื่อวานได้ทราบข่าวนั้นโดย คุณชูเกียรตินี่กำลังกินข้าวนะครับท่านหน้าคอนโดหรืออะไรสักอย่างแถวพระประแดงนี้แล้วก็โดนตำรวจรวบไปครับท่านแล้วก็ไปที่สน.ชนะสงครามแต่เอาไปฝากขังอีกสน.หนึ่งหรือว่าสลับสลวนอะไรกันนี้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวต่อไปส่วนประยุทธ์ท้าขยะ ตัดวงจรสืบทอดอำนาจก็แก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมผมไม่ขัดข้อง ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมออกมาหาซีนอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวแล้วก็ครั้งก่อนนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าการสลายการชุมนุมของตำรวจนั้น ซึ่งประชาชนหลายชอบหันไปเรียกผิดเป็นตะกรวดอยู่เรื่อยเลยผมก็ต้องเดินไปเตือนทุกครั้ง บอกว่าไม่ได้มีการเกิดเหตุปะทะความรุนแรงแต่อย่างใดแต่ไปโทษนักข่าวว่าดันไปอยู่ใกล้ ม็อบมวลชนที่ชุมนุมเองนั้นนะครับท่านผู้ชมก็แปลกประหลาดอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านก็ช่างกับแม่มันไปก่อนเลื่อนผ่านไปก่อนครับท่าน แล้วกูจะอ่านข่าวอะไรต่อไปนี้โดยตอนนี้สถานการณ์นั้นก็ไม่ค่อยจะ อะไรเท่าไหร่แล้วนะครับท่านผู้ชม แม่ลืมโน้ตไว้ส่วนประยุทธ์ว่าไงทหารพม่ารับแล้วเป็นเจ้าของกองข้าวปริศนาแต่ไม่อยากได้แล้วแจงไม่เกี่ยวเอาละเว้ย7 นาทีก่อนนี้เองครับท่านหลังจากที่ประยุทธ์ออกมาปฏิเสธไปเมื่อช่วงคุชยามนี้แต่อันนี้ 16:40 น.ครับท่านก่อนผมจะอัดคลิป10 นาทีเท่านั้นเองเฮ้ยประยุทธ์ว่าไงทหารพม่ารับแล้วเป็นเจ้าของกองข้าวปริศนาแต่ไม่อยากได้แล้วแจงไม่เกี่ยวรัฐมหานะครับท่านผู้ชมก็มีภาพพลเอกประยุทธ์นั้นทำหน้าทำตายิ้มโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยก็เป็นภาพแบบนี้ ก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรส่วนดร.เสกสถุนใช่ไหมวะก็ประมาณนี้นะครับท่านจำชื่อมันไม่ค่อยได้ก็ได้ออกมาประณามบอกว่าใครที่คิดร้ายกับลูกของประยุทธ์นี่ ทำไม ต่ำตมอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ ย้อนนึกไปเฮ้ยมันพูดถึงตัวมันเองหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ไม่มีคุณค่าให้อ้าปากต่อที่จะอ่านต่อไปนั่นก็ let it be ไปก่อนนะเว้ยแลมโบ้กลมอ๋อแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์บ้าๆบอๆคอแตกมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดย มือไปทุกทีเลยเว้ยครม.เห็นชอบต่อพรกฉุกเฉินอีก2เดือน1เมษายนถึง31พฤษภาคมครับท่านก็ต่อกันไปเรื่อยๆต่อกันอย่างชั่วนาตาปีต่ออย่างดิบดีกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่ามันจะเลิกต่อไปเมื่อไหร่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือรู้สึกว่าตอนนี้นั้น มีแต่คนหมั่นเขี้ยวพลเอกประยุทธ์หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจโดยประชาชนทั้งหลายนั้นก็ได้ต่าง อวยพรวันเกิดอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชม โดยแฮชแท็กนั้นกระหึ่มทันสนั่นทวิตเตอร์ครับท่านโดยอวยพรเนี่ยประยุทธ์นะครับท่านโดยผมบอกนี้ไม่ได้บอกว่าคำหยาบแต่อย่างใดมันบอกว่าเนี่ยเฉยๆส่วนวันนี้ประยุทธ์ไม่ทนครับท่านแต่ยังไม่ตายนะครับท่านผู้ชมยังอยู่ดีโดยประยุทธ์ไม่ทนส่งทนายแจ้งความทวิตเตอร์โพสต์คุกคามลูกสาว โดยส่งทนายแจ้งความทวิตเตอร์โพสต์คุกคามลูกสาวแจ้งเอาผิดอาญาม.85 แล้วก็พรบคอมที่สน.นางเลิ้งวันนี้นะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าถ้าเป็นนะทำไมฮะถ้าเกิดเป็นลูกสาวท่านแล้วท่านจะไอ้นั่นหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าถ้าเกิดสมมติลูกสาวมันไปเดินเพ่นพ่านอยู่ในม็อบนั้น ก็จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือได้มีสสหรือว่าอดีตนักการเมืองคนหนึ่งนั้นออกมาบอกว่าสักวันมันจะไม่มีที่ยืนครับท่านโดยไม่มีที่ยืนนี่ก็ไม่ทราบว่าตรงไหนนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าใครเหมือนกันโดยที่ยืนที่ว่านั้นอาจจะไม่มีแค่ที่พื้นหรือว่าทั่วไปเลยนั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนเพนกวินก็โดนคดีละเมิดอำนาจศาลโดยถูกตัดสินจำคุก1ปีแล้วก็ไม่ใช่1เดือนแล้วก็สารภาพก็ได้ถูกลดโทษเหลือ15วันนะครับท่านผู้ชมแต่ได้ถูกนำตัวย้ายจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพย้ายไป เรือนจำไม่ทราบว่าเป็นวัยหนุ่มปทุมหรือเปล่านั้นซึ่งที่นั่นได้สัมภาษณ์ประชาชนทั้งหลายที่เคยเข้าไปสัมผัสในนั้นก็บอกว่าค่อนข้างที่จะเถื่อนเล็กน้อยถึงขนาดหนักนะครับท่านผู้ชมแต่สมัยก่อนก็ไม่ทราบว่าสมัยนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ส่วนอันนี้อะไรวะเนี่ยนิกร ไม่ทราบว่านิกรจำนงหรือเปล่าไม่แน่ใจย้อนไอ้สิจ้าอีกแล้วฟังให้ได้สับก่อนมาวิจารณ์โดยใครวะเนี่ยนิกรย้อนศิลาฟังให้ได้สับแล้วจับประเด็นให้ดีก่อนวิจารณ์ชี้แก้รัฐธรรมนูญเป็นนโยบายที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอย่าไล่ชทพถอนตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อชาติไทยพัฒนา หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมอ๋อชาติไทยพัฒนาจากนิกรจำนงครับท่านก็มันเป็นการออกมา บ้าๆบอๆคอแตกนะครับท่านผู้ชมของฝ่ายที่ พยายามจะแย่งชิ้น อะไรวะอาหารยำชามข้าวสุนัขหรือเปล่านั้นก็มีประชาชนหลายออกมาแถลงเรียนไขแบบนี้ผมก็บอกว่าแถลงถูกต้องนะหรือไม่ถูกต้องนะก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกที ก็ไม่ค่อยมีข่าวอะไรครับท่านวันนี้อะไรวะเนี่ย สวยอย่างนี้วัดเจอมาประวิตรทุกรอบเลยเว้ยโดยประวิตรยักไหล่ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยไม่ชวนร่วมแก้รัฐธรรมนูญอะไรของมันวะ ก็ใช่กับแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยพวกของหาซีนนี่มันก็ออกมาอ๋อแต่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมจะไปว่ามันแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าวันๆนั้นไม่รู้มันรู้อะไรบ้างนอกจากคำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็เป็นสิ่งที่น่าสมเพชเวทนาหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชม โดยวันนี้นั้นสถานการณ์ข่าวไม่ค่อยจะมีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่หรืออาจจะมีนั้นผมก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจคือวันนี้ไม่ รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ไม่กระปี้กระเป๋าอย่างที่เคยเป็นครับท่านก็ต้องขอแถลงเรียนไขไว้ตรงนี้โดยวันนี้ขอจบการแถลงข่าวไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนวันพรุ่งนี้นั้นต้องจับตามองว่ากระแสม็อบจะเป็นอย่างไรและจะมีการใช้ความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือตะกรวดวะอ๋อตำรวจหรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมส่วนข่าวของไอ้เสกสถุนอะไรนั้นก็อย่าไปให้เนื้อที่ข่าวมันมากนะครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่รวบรวมมาแถลงข้างต้นหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่านวันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็จบไปก่อน